สวัสดีครับ Tamago ครับ คลิปในวันนี้เนี่ยเราจะอยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel แล้ว deck ที่เราจะมาดูกันในคลิปเนี่ยมันคือ deck Ryzeal ครับ เป็น deck ที่ผมเคยตบตีกับมันมาก่อนหน้านี้แล้วใน Format โอ ซี จี ของ Yu-Gi-Oh! เนี่ยเนาะแต่ว่าผมเองก็ไม่เคยเล่น deck มันด้วยตัวเองเลยสักครั้งเดียวครับ คลิปนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองแตะ deck เนี่ยเนาะอืมถ้าเกิดว่าในตอน gameplay มันมี misplay อะไรบางอย่างเนี่ย คุณสามารถที่จะบอกผมได้นะครับในช่องคอมเมนต์อืม deck นี้คร่าวๆมันเป็นแนวไหนอะไรไง คือ deck มันน่ะ มอนที่เป็น main deck ติดชื่อ theme deck มันน่ะจะเป็นเลเวลสี่ทั้งหมดเลยครับ แล้วตัว strategy ของ deck มันเนี่ยก็จะโฟกัสไปที่การเรียก Monster Exceed Rank สี่ซะเป็นส่วนมาก อืมคือไอ้พวกมอน main deck พวกเนี่ย มันจะมีเทคที่บอกว่าถ้า special พวกมันออกมาด้วยวิธีใดก็ตามเนี่ย มันจะล็อกให้คุณเรียกได้แค่ Monster Exceed Rank สี่อะเนาะอ่าแล้วตัว deck มันเองเนี่ยก็จะมีอ่า Monster Exceed Rank สี่ ของเตรียมตัวเองด้วยก็คือหนึ่ง Ryzeal Duo Drive แล้วก็สอง Ryzeal Detonator เนี่ยเนาะ Duo Drive เนี่ยเป็นใบที่ คุณสามารถจะใช้ตัวมันอะเป็น bridge ระหว่างธีม Ryzeal กับธีมอื่นได้ คือตัวมันน่ะเป็น monster ที่บอกว่าในตอน main phase ของคุณเนี่ยคุณสามารถถอดไส้สองไส้จาก monster ที่คุณ control แล้วคุณสามารถ search การ์ด Ryzeal สองใบที่ชื่อต่างกันจากใน deck ของคุณขึ้นมือได้ แล้ววัตถุดิบของไอ้ตัวไอ้ Duo Drive เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ generic อะครับ คือ monster level สี่อะไรก็ได้ สอง ตัว ก็คือถ้าเกิดว่ามี deck ใด deck หนึ่งที่มีความสามารถในการ ขึ้น Monster Exceed Rank สี่ ได้เนี่ย ก็สามารถจะใช้ deck นั้นในการ bridge มาเล่น deck Ryzeal ได้ด้วยคือผสมกันได้อะประมาณนั้นครับ อืมเป็นใบที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย แล้วก็มัน search ได้ทั้ง Monster แล้วก็ Spell Trap ด้วยเนาะอืมมันบอกว่า add Ryzeal card with different name เนี่ยครับก็ search ได้ทั้งตัว extender starter หรือว่าตัวไอ้ trap หรือว่าตัวไอ้ red field ไอของมันเนี่ยเนาะอืมใบชุบก็ได้ประมาณนั้นครับ แล้วก็ตัว boss monster อย่าง detonator เนี่ยก็เป็นใบที่เก่งมากๆเลย วัตถุดิบในการเรียกตัวเนี่ยก็คือต้องเป็น Ryzeal Monster สองตัวขึ้นไปที่มีเลเวลสี่เนาะอืมต้องเป็นชื่อ Ryzeal เท่านั้นนะครับ แล้วมันจะมีเทคยิงบอร์ดที่ไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn อยู่กับตัวมัน ก็คือทุกครั้งที่ฝั่งตรงข้ามทำการ activate การ์ดหรือว่า effect เนี่ย Quick Effect คุณสามารถถอดไส้หนึ่งไส้จากไอตัวการ์ดใบนี้แล้ว target การ์ดหนึ่งใบบน field แล้วยิงทิ้งได้ อืมเทคนี้ไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn ถ้าเกิดว่าใบนี้มันมีไส้เยอะมากๆเนี่ย แล้วฝั่งตรงข้าม activate การ์ดมารัวๆเนี่ย คุณก็สามารถใช้ตัวนี้ยิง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 บอร์ดฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมี protection ให้กับไอ มอน Xyz ที่คุณ control ด้วย ก็คือถ้าเกิดว่ามอน Xyz ที่คุณ control มันจะโดนทำลายจาก battle หรือว่าผลของการ์ดเนี่ย คุณสามารถถอดไส้หนึ่งไส้จากตัวการ์ดใบนี้แทนการทำลายได้ครับ แล้วก็ในตอนที่มัน Special Summon เนี่ย คุณสามารถเอา monster หนึ่งตัวที่อยู่ในหลุมของคุณเนี่ยมายัดไส้ได้ครับอ่าแล้วมาดูที่ตัว main deck ของตัว deck นี้กัน ไอ้มอน Ryzeal main deck เนี่ย แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถในการ special ตัวเองออกมาจากมือแบบไม่ขึ้น chain ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปครับ แล้วตัวที่เด็ดที่สุดในไอ้มอน main deck พวกเนี้ยก็คือ X Ryzeal ครับ X Ryzeal เนี่ยเป็นใบที่บอกว่าคุณสามารถ special ตัวการ์ดใบนี้จากมือคุณได้ด้วยการส่ง Xyz Monster หนึ่งตัวจาก Extra Deck ของคุณลงสุสาน ถ้าเกิดว่าคุณ summon ด้วยวิธีนี้เนี่ยคุณจะไม่สามารถ special มอนประเภทอื่นได้ นอกจากมอน Xyz rank สี่ตลอดทั้ง turn นี้ที่ summon ไอ้ตัวเนี่ยเนาะอืม restriction อันนี้จะมีอยู่กับทุกตัวของ Ryzeal นะครับ แต่ว่าวิธีการโดดไอ้ตัวเนี่ยจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ทำแบบนี้ได้เออแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะให้คุณโยนไอ้ตัวการ์ดใบนี้ได้ครับ Meteorologic Aggregator เนี่ยเนาะตัวเนี่ยเป็นการ์ดที่ถ้าเกิดว่ามันถูกส่งลงสุสานเนี่ยมันสามารถ target face up การ์ดหนึ่งใบบน field แล้ว negate ไอ้การ์ดที่คุณ target ใบนั้นทิ้งไปได้ จนกว่าจะจบ turn เนี่ยเนาะอืมจบ turn ที่ activate ไอ้ตัว text นี้ครับคือตัวไอ้ X Ryzeal เนี่ยเป็นใบที่อ่านอกจากมันจะ special ฟรีแล้วเนี่ยมันยังเป็น board breaker ให้คุณได้ด้วย แล้วก็ on summon effect ของมันเนี่ยยังเป็น starter ให้คุณได้ด้วยครับเอ่อคือพอมันได้ normal หรือ special เนี่ยเนาะแล้วคุณว่าไงดี you control no other face up monster except level สี่ or rank สี่ monster เออถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ control monster ประเภทอื่นเลย ยกเว้น monster ที่เป็น level สี่หรือว่า rank สี่เนี่ย คุณสามารถจะ add Fire Thunder monster จากใน deck ของคุณขึ้นมือได้ มันก็สามารถจะ add ตัวอ่า Sword Ryzeal ที่ตัวนี้ก็เป็น starter ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าไอ add ตัว Node Ryzeal ขึ้นมือคุณอะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็น extender ครับ อันนี้คือชุบเพื่อนได้อะไรได้ประมาณนั้นเนาะเอ่อส่วนตัว Sword เนี่ยที่ว่าเป็น starter เนี่ยก็คือ on summon effect ของมันเนี่ยมันมันจะให้คุณ add light pyro monster จากใน deck ของคุณขึ้นมือเอ่อ light pyro ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีตัว ice Ryzeal แล้วก็มี X Ryzeal แล้วก็มี Star Ryzeal อะไรประมาณนั้นนะเนาะครับ อืม แล้วก็ตัว field ของ deck เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย คือ field ใบเนี่ยมันไม่ได้มี text search อะไรนะ แต่ว่ามันมี text negate ครับ มาอ่านเทคใบนี้ไปพร้อมๆกัน มันบอกว่าคุณไม่สามารถ exceed อ่า summon monster with the same name you control ได้ ก็คือไอ้มอน Xyz ที่คุณจะเรียกออกมาเนี่ยจะต้องห้ามซ้ำกับมอนที่คุณ control อยู่ แล้วก็คุณจะสามารถ target สอง Ryzeal card ที่อยู่ในสุสานของคุณยกเว้นไอ้ตัวการ์ดชื่อนี้ แล้วแปะไอ้สองใบนั้นไปที่ก้น deck แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ครับ แล้วที่เด็ดที่สุดของไอ้ตัวใบนี้ก็คือ หนึ่งครั้งต่อ turn คุณสามารถจะ ไอ้ถอดไส้หนึ่งไส้จาก Exceed Ryzeal ที่คุณ control น่ะเออในตอนที่ฝั่งตรงข้ามไอ้ว่าไงดี ในตอนที่ Monster Effect ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำการ Activate Effect แล้วมัน Resolve อะเออต้องพูดเรียงประมาณนั้นเนาะเออคืออีกฝั่ง Activate Effect มอนแล้ว text อันนั้นมัน Resolve คุณสามารถถอดไส้หนึ่งไส้จากมอน Exceed Ryzeal ที่คุณ control แล้วเมื่อคุณทำแบบนั้น negate ไอ้ตัว text นั้นได้ครับ text อันนี้เป็น text negate ที่มัน negate แบบไม่ขึ้น chain อะเป็น mid chain negate ครับอ่าสมมุติไอ้ผมปาแม็กซีไป แล้วฝั่งตรงข้ามปาอัวระขัดมา แล้วผมยืน Detonator พร้อมกับไอ้ field อันนี้อยู่ ในตอนที่เอ่อ chain มันนับถอยหลังไปยัง chain ของอัวระของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ในจังหวะ mid chain อันนั้นน่ะผมสามารถถอดไส้จากไอ้ตัว Detonator อันนี้หนึ่งไส้แล้วก็ negate text อัวระที่มันขัดแม็กซีของเราได้เนาะเออแล้วแม็กซีของเราก็จะ resolve แบบสบายใจไปประมาณนั้นครับอืมเป็น field ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยไอตัว Ryzeal Cross เนี่ยครับแล้วก็อีกใบหนึ่งที่ผมอยากที่จะพูดถึงอะเนาะก็คือ Ryzeal Plasma Hole ใบนี้ครับใบนี้เนี่ยมันบอกว่าคุณสามารถ target face up card ที่ฝั่งตรงข้าม control up to the number of Ryzeal Xyz Monster ที่คุณ control เอ่อ target card ฝั่งตรงข้ามที่เขา control เท่ากับไอ้ไม่สิ ต้องใช้คำว่าสูงสุดเท่ากับจำนวนเอ่อ Ryzeal Xyz Monster ที่คุณ control แล้วทำลายไอ้ตัวการ์ดพวกนั้นได้ จากนั้นเอาไอ้ Ryzeal การ์ดหนึ่งใบจากสุสานของคุณมายัดไส้ให้กับไอ้ Rank C Xyz Monster ที่คุณ control ประมาณนั้นครับ คือไอ้ตัวการ์ดใบเนี่ยมันติดชื่อโฮเออมันติดชื่อโฮแล้วมันยิงการ์ดสองใบเนาะเออมันยิงได้สูงสุดสองใบถ้าเกิดว่าคุณยืน Dual Drive กับตัว Detonator คู่กันเออแล้วถ้าเกิดว่าคุณตั้งตัว Trap Trick Rafflesia ใบเนี่ยไว้เป็น end board อะเนาะแล้วแบบคุณอยากยิงบอร์ดเขาอะเออคุณก็ Quick Effect ถอดไส้หนึ่งไส้ ส่งไอ้นี่ลงหลุมก๊อปเทคของไอ้ใบนี้ แล้วก็ยิงบอร์ดฝั่งตรงข้ามตุ้มสองใบประมาณนั้น แล้วก็ไอ้ใบเนี่ยมีเทคในสุสานด้วย ก็คือคุณสามารถที่จะ banish มันจากสุสานของคุณ แล้วก็ทันทีที่เอฟเฟกอันนี้มัน resolve เนี่ย คุณสามารถที่จะ summon มอน Xyz หนึ่งตัวออกมาจาก extra deck ของคุณได้ ด้วยการใช้มอน Ryzeal ของคุณเนี่ยที่คุณ control อยู่เนี่ยเป็นหนึ่งในวัตถุดิบอะเนาะเออคือคุณสามารถจะเซอร์ไพรส์เอ็กซ์ทอนไนท์หรือว่าเซอร์ไพรส์ตัวบากุสกาใน turn ฝั่งตรงข้ามได้ อะไรประมาณนั้นครับอืมเป็น trap ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลย แล้วยิ่งเล่นคู่กับใบเนี่ยยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่ แล้วก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าผมเล่น deck นี้เป็นครั้งแรก ก็ขอบรรยายความรู้สึกสักหน่อย หลังจากที่เล่นมันมาพักหนึ่งแล้วอะเนาะ deck เนี่ยเป็น deck ที่ผมรู้สึก enjoy กับมันมากเลยนะเออคือมันเป็น deck ที่เล่นง่ายเข้าใจง่าย คล้ายๆกับไอ้ตัว deck ซอสโซเลยเออซอสโซก็ง่ายพอๆกัน เพียงแต่ว่าตัวไอ้ Ryzeal เนี่ยมันดูจะมีลูกเล่นตุกติกที่เยอะกว่าซอสโซเนาะเอออย่างไอ้ตัว X Ryzeal เนี่ยที่สามารถที่จะโยนตัว Meteorologic Aggregator ได้อะเออเอาไว้เวลาแหกบอร์ดอะเนาะอืมหรือว่าแบบโยนลงหลุมไปให้ Detonator มันเก็บมายัดไส้แล้วแบบใช้เป็น negate ใน turn ฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนั้นนะครับเออค่อนข้างที่จะ เข้าใจง่ายอะแต่ว่ามันก็ ว่าไงดีต้องใช้คำว่า easy to learn แต่ hard to master อะเนาะ เออประมาณนั้นครับคือผมเล่นไปก็ยังมีจุดที่รู้สึกว่าเออชวนงงอยู่นิดหน่อยในแง่ของการ อ่าตัดสินใจอะไรประมาณนั้นนะเนาะโอเคเดี๋ยวก็ไปดู gameplay replay กันว่ามันเป็นประมาณไหนอะไรยังไง เอาละในตานี้เนี่ยฝั่งผมได้เริ่มก่อนครับแล้วฝั่งตรงข้ามเขาเป็นซิกซามูไรอืม ก็เปิดด้วยการ special X Ryzeal เนาะแล้วโยนเอ็กกิเกเตอร์ลงหลุมอ่าแล้วก็ search ตัวซอส Ryzeal มา special ซอสซอส search ไอซ์แล้วก็ normal summon Ice ครับตัว Ice เนี่ยเป็นตัวที่เทคมันจะเกิดเฉพาะตอน normal summon นะอ่าแล้วมันก็จะให้เราได้ special Ryzeal monster หนึ่งตัวจาก deck ยกเว้นเอ่อการ์ดชื่อนี้ ก็ special Star มา Star เนี่ยพอมันได้ special ก็จะ set Ryzeal Spell Trap ได้หนึ่งใบครับ ก็เซตเป็นเวท field เนาะ Ryzeal Cross อืมแล้วก็หงายมา แล้วก็ทำการ Exceed ขึ้น Dual Drive อ่าแล้วก็ ยังไม่ถอดไส้ Dual Drive เพื่อ search นะ ผมขึ้น Detonator ก่อน แล้วก็ เอา Aggregator มายัดไส้เอ่อ Detonator แล้วก็ Dual Drive ก็ค่อยเอ่อถอดไส้แล้วก็ search ตัว Plug In กับตัว Node Ryzeal มา Node ก็ทำการโยนตัวมาชามี่ครับอ่าคือ special มาแล้วก็โยนมาชามี่ลงหลุมไป แล้วก็ชุบตัว X มา แล้วก็ ขึ้น Trap Trick Rafflesia แล้วก็หมอบสองเป็นอันนี้ครับ Plug In แล้วก็ Call by the Grave อืม แล้วก็ มีจุดที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ควรทำอยู่ก็คือ เอ่อผม chain Artifact Lancia ไป คือ ว่าไงดี การที่ผมทำแบบนั้นไปเนี่ยมันทำให้ตัว Call by the Grave ของผมมันเป็นหมันนะเนาะเออคือผมควรที่จะรอให้นานกว่านี้ แล้วก็ไอ้รอให้เขามีการ์ดให้เรา call by อ่ะเออแล้วก็ค่อย chain Lancia ก็ได้ หรือว่าค่อย เอ่อรอเขาเปิดตัวเป็นอันนั้นอ่ะเป็นมาลิสอ่ะก็ค่อย chain Lancia เนาะเอออันนี้ผมเร่งไปหน่อย ผมรีบไปหน่อยครับ เขาก็โรต้าเนาะเออ แล้วก็ search ตัวไอ้อันนี้มาครับ ไอตัว Elder of Six Samurai แล้วก็แปะ Chain Dojo มา ผมก็ Detonator ยิงทิ้ง อืม จากนั้น ยังไงต่อ เขาก็แปะ Gateway มา แต่ผมยังไม่ยิงทันที เขาก็สเปรย์ก่อนเนาะสองตัว แล้วก็เขากด text เอ่อ remove counter จากไอ้ Gateway ผมก็ค่อยยิงครับ อืม เหมือนกับว่า <laughs> ให้เขาเสียเวลาเล่นๆนะนะ เออ แล้วก็ Battle Shogun ตัวลิงก์สองเนาะก็โยน Maxx C แล้วก็ search Gateway อีกใบหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ Gateway แปะ แล้วก็ Trap Trick Rafflesia ทำการอันนี้ครับ อ่า ถอดไส้แล้วก็โยนตัว Plasma Hole ลงหลุมไปเนาะแล้วก็ยิงสองใบ แล้วก็ตูมเลย นั่นแหละครับเขาก็ยอมแพ้เลยเนาะ เออก็ยังมีอย่างอื่นอีกก็คือมีอัวระแล้วก็มี Detonator ยิงได้อีกหนึ่งครั้งมีเอ่อ ไออะไรนะ Ryzeal Cross เนาะที่ negate มอนได้แล้วก็มีไอตัวไอ อันเนี้ย plug-in ที่สามารถจะชุบ Detonator มายิงได้อีกรอบแล้วก็ในตานี้ผมเจอ Mirror Match ครับแล้วเป็นตาที่ผมอยาก request คนดูด้วยว่าอยากให้ spot จุดที่ผม misplay ให้หน่อยว่าผม misplay ตรงจุดไหนบ้าง เพราะว่าเป็นตาที่แบบผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ว่าเอ่อตัวเองเล่นถูกหรือเปล่า ตรงนั้นเล่นผิดไหม ตรงนี้เล่นถูกไหมนู่นนี่นั่นนะเนาะเอ่อก็อยากให้ช่วยดูสักหน่อยนะครับ โอเคเอ่อเปิดมาที่ฝั่งเขาเนี่ย ได้เริ่มก่อนเนาะ มือผมก็มีคอบายมีเซเว่นทากิออน มี X มี Ice โอเค เขาก็สเปรย์ X แล้วก็โยน Aggregator Search Node เนาะ แล้วก็ สเปรย์ Sword Sword Search Ice แล้วก็ Normal Ice แล้วก็ สเปรย์ Star Star แปะ field โอเค หงาย field ขึ้นมาแล้วก็ ขึ้น Duo Drive แล้วก็ทำการถอดไส้ของ Duo Drive ทันทีเพื่อ Search Plug In และ ตัว Plasma Hole เนาะ อืมแล้วก็ทำการ ขึ้น Detonator จากนั้นเอา Aggregator มายัดไส้ Detonator เนาะแล้วก็ Seven Ascension Search Seven Tachyon จากนั้น Seven Tachyon ก็โชว์ตัวไออะไรสักอย่าง แล้ว search Sword เนาะเขาโชว์อะไรวะ Battling Boxer Star Status โอเค มันเป็นนักรบธาตุไฟ rank สี่เนาะ โอเค มันก็ตรงกับไอตัวซอสที่เป็นธาตุไฟเลเวลสี่ ครับ จากนั้นก็เก็บหนึ่งใบกลับเข้า deck แล้วก็ผลของ field เก็บสองใบแล้วจั่วหนึ่ง หมอบสอง special node แล้วก็ผ่านเนาะโอเค ฝั่งผมก็ top deck ตัวไอ Imperm มา ก็ Imperm ใส่ Detonator ไป แล้วก็ ตัวมันเนี่ยก็ chain มาแล้วยิงตัวเองทิ้งครับ จากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ กดตัว plug in เนาะชุบ Detonator แล้วยัดการ์ด Ryzeal หนึ่งใบจากใน deck เป็นไส้มัน จากนั้นตัวมันเองก็เก็บ Aggregator มายัดไส้อ่าเป็น Detonator สองไส้เนาะผมก็สเปรย์ X แล้วก็โยน Aggregator ไป ครับแล้ว Aggregator ชี้ไอ้ Detonator เนาะของฝั่งเขา แล้วของฝั่งเขาเนี่ยก็ chain มาแล้วยิงตัว X ของผมทิ้งครับอืม แต่ว่าก็ยังได้ search นะเนาะ แล้วเขาก็กด text ของไอ้ตัว field เนี่ย เป็น Mid Chain negate negate ตัว Aggregator ผมครับเอ่อแล้ว Detonator ตัวนี้ก็ไม่มีไส้เหลือแล้วครับ ผมก็ search ตัวซอสมา แล้วก็เขาดรอยล็อกเบิร์ดผมก็รู้สึกว่ายอมไม่ได้ เพราะว่า ไอ จากที่ดูสถานการณ์ณตอนเนี้ยในตอนนั้นอ่ะผมมองว่าตัวเองยังต้องการการ search อยู่ก็เลยเอ่อ negate ล็อกเบิร์ดไปด้วย Called By อืม แล้วก็ normal ตัว Ice Ice Spray Star Star แปะ field แต่ก็เจอ Plasma Hole มันยิงทิ้งเนาะเออเขามี สอง ตัวก็คือ Duo Drive กับ Detonator ก็เลยยิงได้ สอง ตัว ครับ อ่าแล้วก็ยัดไส้หนึ่งไส้ใส่ Detonator ด้วย ผมก็หงาย field มา แล้ว field เก็บ สองใบแล้วจั่วหนึ่ง เก็บ Star กับ X จั่วได้ Maxi แล้วก็ special Sword แล้วก็ special Ice ครับ อ่าแล้วก็ ขึ้น Duo Drive เนาะ จากนั้น Duo Drive ก็ ทำการกด text แล้ว Detonator ก็ chain มา อืมแล้วก็ Plasma Hole ก็จะ banish ตัวเองด้วย แล้วก็ special ไอ้ Mon Exceed เนาะ ผมก็เลย chain Maxi ไปครับ อืม เราก็ได้จั่วหนึ่งเนาะ เขาก็ขึ้น Full Armor Hope Ray Lancer มา เอ่อผมก็ negate ตัวไอ้ Detonator ด้วย text ของ field เนาะ จากนั้น Duo Drive ก็ยัดไส้หนึ่งไส้จากหลุม แล้วก็ ทำการถอดสองไส้ search Plasma Hole แล้วก็ตัว Node Ryzeal มา Node ก็ทำการโยน Plasma Hole ลงหลุม แล้วก็ special Ice แล้วก็ขึ้น Detonator ของตัวเองครับ เออ ไอจากตรงจุดเนี้ยผมเริ่มรู้สึกแปลกๆกับตัวเองแล้วว่าผมเล่นผิดหรือเปล่า มันมีทางอื่นที่ดีกว่านี้ไหมอะไรแบบนั้นนะเนาะ ยังไงก็ช่วยดูกันด้วยนะครับ อ่าผมก็ กด plug in ชุบไอตัวนี้มา Ice แล้วก็ยัดไส้ Detonator เนาะ แล้วก็ขึ้น Hope Ray Lancer ของตัวเอง แล้วก็ กดเทคของมันในตอน Start Battle Phase ก็จะใบบอร์ดฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ตีเบิลได้ด้วยครับ อืม มันมีทางที่ดีกว่านี้ไหมนะ ถ้ามีทางที่ดีกว่านี้ช่วยบอกด้วยนะครับ เออผมอาจจะเล่นผิดก็ได้ ตั้งแต่ตอน ไอ้ Duo Drive เป็นต้นมาเนาะ เออเขาก็เข้า turn ตัวเอง ทำการ normal ice ครับ ผมก็ยิง ice ไปแล้วก็ถอด Aggregator ลงหลุมด้วย อ่าคือ ice มัน special เนาะ แล้ว Aggregator ก็ได้ negate ตัว X r i s e ตัวนี้ครับ อืม จากนั้นยังไงต่อเขาก็ขึ้นไทฟอนเนาะไทฟอนบอกว่าตัวพลังโจมตี สามพัน เนี่ยจะไม่สามารถที่จะกดเทคได้ โอเค เขาก็กดตัว field เก็บ สอง ใบแล้วจั่วหนึ่ง แล้วไทฟอนจะเด้งหนึ่งไป ผมก็ยังมี text ของ field ตัวเอง ที่ยังสามารถที่จะถอดไส้แล้ว negate ไทฟอนได้ อ่าเขาก็ battle มาโฮปเวลันเซอร์ก็เกิดเทคที่ใบบอร์ดฝั่งตรงข้าม แล้วก็เขาก็โขกใส่ตัวมันครับ main phase สองจบ turn เข้า turn ผม เขาก็ยอมแพ้ไปเนาะไฮสำหรับตัว deck นี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมมีเล่นผิดอะไรตรงไหนเนี่ยก็ช่วยบอกกันด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ค่าขนมผมเนี่ยก็สามารถที่จะ Member หรือว่า Super Chat Super Thanks ก็ได้ หรือว่าจะ Donate ได้ในช่องทางใน Description ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ